ฟังการพูด มุมมอง วิสัยทัศน์ การคิดการแก้ปัญหาของปลอมฝ่ายรัฐบาลแล้วเศร้าใจครับท่านประธาน โดยเฉพาะยิ่งท่านรองนายกรัฐมนตรี บอกว่า ไอ้ปัญหาของปลอมเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนรวยนิดๆหน่อยๆท่านประธานครับ ปัญหาคนรวยก็ไม่คิดจะแก้ปัญหาคนจนก็แก้ไม่เป็นครับท่านประธานครับ แล้วคนอย่างนี้ให้เป็นรัฐบาลได้ยังไงครับท่านประธาน ท่านพูดมาได้อย่างไรว่าคนจนไม่มีของปลอมไปเดือดร้อน เยอะแยะไปหมดครับ มีทั้งของปลอมของเถื่อนเต็มไปหมดครับ ท่านประธานรู้ไหมครับยาปลอมนะมีเท่าไหร่ครับที่คนจนกินเข้าไปอะครับปุ๋ยปลอมครับท่านประธานมันไปเดือดร้อนเกษตรกรใส่อะไรเข้าไปก็ไม่รู้
พืชมันไม่โวยวาย
พืชมันโวยวายไม่ออกท่านนั้นเองท่านประธาน ไอเนี่ยไอวัคซีนหมาบ้านมาปลอมยังปลอมเลยท่านประธานหมาบ้านนี่ถ้ามันดูวันหมดอายุได้มันไม่ใส่หรอกไม่ให้ฉีดหรอกครับท่านประธาน
เอายายาหมดอายุไปฉีด
ยาหมดอายุเนี่ยยาปลอมเนี่ยไม่รู้ฉีดน้ำเข้าไปว่าก็ไม่รู้ที่มันได้ฉีดกันอยู่เนี่ยนะท่านประธานจริงๆคนจนบริโภคของปลอมไม่รู้เท่าไหร่แล้วของเถื่อนคือของที่เก็บภาษีไม่ได้วันนี้เนี่ยรายได้ประเทศเนี่ยลดหายไปเท่าไหร่เพราะปล่อยให้มันเป็นของเถื่อน ท่านประธาน ไอ้กระเป๋าปลอมที่บอกอะไรแพงๆทั้งหลายเนี่ย ทำให้ประเทศของเราติดกับดักเรื่องของการใช้สินค้าเถื่อนคือสินค้าที่ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ ท่านประธานรู้ใช่ไหมครับว่าอเมริกาอะไรเขาตามล่าอยู่เราถูกตัดเรื่องของภาษี จี เอส พี ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็เพราะไอ้ของเราเนี่ยแล้วรัฐบาลมันคิดอย่างนี้ท่านประธาน จนกระทั่งอะไรรู้ไหมฮะพระก็ไม่รู้ไหนพระแท้พระเทียมก็แน่ไม่ว่าจะเป็นพระจริงพระปลอม บินได้ทุกองค์ครับ คือบิณฑบาตไงฮะมันไม่รู้เอาบาตรนั้นมารับของของเราเนี่ยไม่รู้พระจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
มี แล้วของที่ใส่บาตรก็ไม่รู้ของปลอมเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ ไอ้ของสังฆทานไม่รู้ของจริงหรือของปลอมก็ยังไม่รู้ ก็ปรากฏพระปลอมได้ของใส่บาตรมาเป็นของปลอมท่านประธานครับ แล้วท่านกี้เนี่ยท่านบอกอะไรฟันปลอม เนี่ยเอาแปะเขาเนี่ยเขาเสร็จงานเขาก็ไป ไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวไงปรากฏพอไปต่างประเทศเสร็จแปะแกก็หลงหลงลืมไปเที่ยวต่างประเทศเสร็จแล้วก็เอาฟันปลอมวางไว้ในห้องน้ำ เสร็จแล้วก็ออกจากโรงแรมแล้วก็ไปเที่ยวกว่าขบวน พอไปถึงที่ใหม่อ้าไอ้หยา ก็ฟังปองว่าไม่แล้วมาเขาว่าเนี่ย ฟังปองว่าไม่แล้วมาอะไรแต่ทำยังไงกันนะ ก็เช็คกันใหญ่ฟังปองว่าไปไหนหากันไม่เจอนะครับ ไอ้ไก่ถั่วก็ไอ้แปะแปะหรือว่าที่ไหนแปะก็คิดกูนั่นไม่ไหนอยู่เลยเอาฟังปองว่ามานะแต่ว่าก็หามันไม่เจอ แล้วฟันปลอมไปหาใหม่ก็ไม่ได้ท่านประธาน เช็คไปเช็คมาไอ้ไกด์ทัวร์มันก็ดี ก็เช็คกลับไปที่โรงแรมเก่าโรงแรมเก่าบอกมีมีคนทิ้งฟันปลอมเอาไว้อยู่ในในห้อง ปรากฏไกด์บอกดีใจโอ้ดีแล้วแปะ ฟันปลอมอยู่ในห้องนั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรก็เลยทำไงอ่ะไม่รู้ว่าเราเราต้องไปไกลเราคงไม่ได้กลับไปโรงแรมแล้วเลยทำไงไม่เป็นไรเดี๋ยวให้โรงแรมเขาส่งกลับไปให้ที่ประเทศไทย ปรากฏว่าไอ้ทางโรงแรมก็รวดเร็ว ส่งฟันปลอมมาถึงประเทศไทยก่อนอาแปะเดินทางกลับครับ ลูกหลานเปิดมาตกใจไอ้ยา อาแปะเสียชีวิตเลี้ยวอ่ะ
โอ้ได้แต่ฟันกลับมา
ทางนู้นเผาหมดแล้วเหลือแต่ฟันกลับมา ตกใจร้องไห้กันทั้งบ้านนะประธาน จัดพิธีศพครับเพราะว่าไม่มีศพ
มีพระมาสวดด้วยไหม
มีแต่ฟันปลอมในเป็นที่ระลึกร้องห่มร้องไห้หน้าฟันปลอมไปท่านประธานอีกสี่ห้าวันต่อมา อาแปะอาม่าเดินทางกลับมาลูกหลานตกใจอ่ะ
ตายแล้วฟื้น
เออทำไมอาแปะอาม่าฟื้นเร็วจังเลยอ่ะเราบอกว่า มีของปลอมก็ต้องเก็บไว้ให้ดีๆท่านประธาน อย่าไปลืมมันทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ใช้ฟันปลอมแล้วยังอยากได้ของแท้อีก
ถูกต้อง หมอเนี่ยบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าหมอจริงหมอปลอมเราไปหาหมอเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะแล้วหมอสมัยนี้จริงๆเป็นหมอก็พอใจแล้วท่านประธานว่าไหม
ครับ
เป็นหมอนี่ก็น่าดีใจแล้วทำไมเป็นหมอแล้วต้องการมีมีด็อกเตอร์มีศาสตราจารย์นำหน้าเด็กครับผมไม่เข้าใจท่านประธาน
ให้ดูเยอะๆไว้ก่อน
เออทำไมอ่ะทำไมแพทย์หญิงนี่ไม่พอเลยครับท่านประธาน อันนี้ปลอมและเก๊ชัดๆท่านประธาน
แล้วแพทย์หญิงนี่จริงหรือเปล่า
แพทย์หญิงก็น่าจะจริงมั้งเนี่ยสังคมบ้านเราวันนี้แหมรู้สึกต้องทำให้มันโปรไฟล์มันดีแล้วก็ไปเที่ยวซื้อกันไอ้วุฒิปลอมเนี่ยท่านประธาน จบปริญญาตรีจบปริญญาโทเนี่ยไอ้ไอ้ที่จบอะไรเนี่ยเท็กซัสอะไรเนี่ย อาริโซนาเนี่ย ไอเนี่ยปลอมชัดๆในลักษณะอย่างเงี้ยแล้วยังมีหน้ามาพูดอีกท่านประธานอยู่ๆไหม ปริญญาเอกจบเท็กซัสโธ่ เท็กซัสสุกี้เนี่ยท่านประธานครับ
นี่ยังไม่ได้พูดถึงมัธยมนะ
ยังไม่ได้พูดมัธยมไม่รู้มัธยมจบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจท่านประธาน
อ๋อวัด วัดดอนแก้ววอชิงตัน
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเถื่อน ไม่ว่าจะเป็นหวยเถื่อน รถเถื่อนป้ายทะเบียนเถื่อน ไม้เถื่อนสินค้าเถื่อน และยังมีคนเถื่อนมาเป็นรัฐบาลอีกครับท่านประธาน
คนคนเถื่อนประท้วงกับ อ๋ออ๋อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ท่านประธานครับ กติกาการประชุม การชี้หน้าด่ากระโชกโฮกฮาก ไร้ซึ่งวัฒนธรรมผมอยากให้ท่านประธานได้ตรวจสอบผมอย่างชี้ชัด ผมมีใบประกาศยืนยัน ตอนที่เรียนที่พะเยาอาริโซนา ผมมีภาพถ่ายกับกวานพะเยานะครับท่านประธาน กับคนตกป่าในกวานพะเยาผมก็ถ่ายรูปมาแล้ว สันทรายชิคาโกตอนจบโทนั้น
มีภาพถ่ายอะไรครับ
ภาพถ่ายกับอาจารย์ที่ปรึกษา
แล้วดอนแก้ววอชิงตันล่ะครับ
ไม่ แม่โจ้เท็กซัส ตอนจบนั้นตอนได้ดุษฎีมานั้น ได้โดยง่ายเพราะอาจารย์นะครับให้โดยขณะที่กำลังมึนเมาอยู่ครับท่าน ตอนนั้นก็อาจารย์ที่ปรึกษาปรึกษากันนอกรอบ ครับ ไปอยู่ที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ก็ได้มอบกันที่ร้านอาหารจัดหน้าเวทีคาราโอเกะ มีการประกาศชัดเจน
มอบประกาศ
มอบประกาศเกียรติคุณให้กับผมดุษฎีบัณฑิตมหากิตติมศักดิ์ครับท่านประธานครับ
แล้วเราได้ถลาไปรับทันไหมครับ
ผมได้ ได้รับมอบมีภาพถ่ายชัดเจน กล่าวหา ล่วงเกินแสดงความก้าวร้าวในการประชุม
ครับ
ผมได้รับเอกสิทธิ์ได้รับวุฒิได้รับการศึกษาไม่มีของปลอมครับของปลอมแท้ๆ
เป็น เป็นของแท้ที่ปลอมมาทั้งหมด
ของแท้ ของแท้ที่คนอื่นมองว่าเป็นปลอมเราต้องการมีวุฒิการศึกษาแบบนี้ถอน
ครับ ก็
ถอน
ขออันนี้ขอ ขอให้ถอนได้ไหมครับ
ถอนครับ
ครับมันเยอะมากถอนไม่ทันนะ
เล็มเมากันได้ครับท่านประธานครับ
เอาไว้ว่างๆค่อยถอน
ต้องว่าค่อยมากำจัดทั้งหมดที่เหลือครับท่านประธานครับเอาเฉพาะช่วงนี้เล็มบอกสักนิดหน่อยก็พอครับ พะเยาอาริโซนา สันทรายชิคาโก
เข้าใจแล้วครับ
แม่โจ้เท็กซัส สามปริญญาที่ได้รับมาเอกสิทธิ์แห่งความเป็นรัฐมนตรีอันสมบูรณ์แบบเขาจะ
ครับ ครับเข้าใจครับเข้าใจ
ท่านประธานครับ
ครับลุงลุงป้อม
ผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยนะครับจบ ปริญญาตรีที่ชิคาโก ปริญญาโทที่เมืองเช็ก ปริญญาเอกที่วัดธาตุทอง
ทำไมย้ายกลับมาเร็วมาก
ตอนเรียนนี่นะครับเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า
โอ้โหเกือบสี่
คนเดียวเหรอ สองคนลุงกับเพื่อนครับ ท่านประธานอย่าดูถูก ท่าน ท่านประธานอย่าดูถูกนะครับ การเรียนผมไม่ธรรมดานะครับ
โอ้ไม่ธรรมดา
แค่นี้แหละครับ
จบโทแล้วย้ายกลับมาวัดท่าทองเร็วมาก
ท่านประธานครับ ลุงป้อมนี่จบ สามจุดเก้าห้า จริงครับ คือ สามสิบเก้าเนี่ยใช้เวลา ห้า นาทีครับท่านประธานครับ กว่าจะเดินถึงงอกแงกงอกแงกอยู่เลยเมื่อกี้ท่านสมภาคก็บอกว่าบังคับให้ผมเนี่ยถอน เพราะว่าท่านสมภาคไปบังคับอาจารย์ให้ถอนก่อนดีกว่าครับเมาขนาดนั้นเนี่ยนะ เมาแบบได้ไม่ได้สติเนี่ยพอเช็คไปเช็คมาที่อาจารย์เมาแล้วอนุมัติปริญญาเนี่ยนะ อาจารย์เล่าปลอมเข้าไปครับท่านประธานครับ
เดี๋ยวเช้ามาก็ถอนเอง
บ้านเรามีอะไรครับ มีหมูเถื่อน มีไก่เถื่อนเครื่องในเถื่อนเยอะแยะไปหมดแต่ที่ปลอมแล้วเจ็บใจมากทุกวันนี้ครับท่านประธานครับ
อะไรครับ
คือป่วยปลอมครับ
มีป่วยปลอมด้วย
หกเดือนนอนชั้นสิบสี่อยู่นั่นเองครับท่านประธานครับ แล้วอยู่ๆเฮ้ย มันตีกอล์ฟได้ด้วยท่านประธาน ผมจำได้ว่ากล้ามเนื้อยุ่ย ว่าไงจ๊ะพ่อเธออะ
อาจจะหายปลอมก็ได้
ปิดสวิตช์สามปอคือปอมาทั้งสามปอได้ท่านประธาน
ครับมีมีมีผู้ประท้วงครับมีผู้ประท้วงครับ
ถึงจะป่วยปลอมแต่ก็เป็นพ่อจริงๆของดิฉันนะคะ
อ่ายังยังมีของจริงอยู่มีของจริงอยู่
ท่านประธานครับล่าสุดขออนุญาตนิดหนึ่งมาสร้างทำให้คนมีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นอันตรายก็คือ บุหรี่ปลอม เมื่อก่อนคำว่าบุหรี่ปลอมแปลว่าบุหรี่ที่แบบไปทำกันเองนะไม่ได้เป็นนอกจากยาสูบเนี่ยนะ นะแล้วก็ตอนหลังก็เป็นบุหรี่เถื่อนคือบุหรี่ที่หนีภาษีเข้ามาตรงชายแดนบ้างอะไรเนี่ยนะ แต่วันนี้บุหรี่ปลอมที่ว่านี้คืออ้างเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าครับท่านประธาน แล้วมาสร้างค่านิยมใหม่ว่ามันไม่อันตรายไม่เลวร้ายเหมือนบุหรี่จริงๆเพราะสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้ว ร่างกายไม่เป็นไรหรอกมันเป็นบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าวันนี้ที่มันเข้ามาเนี่ยท่านประธาน ทั้งทั้งที่บุหรี่บ้านเราบุหรี่ไฟฟ้าห้ามนำเข้ากฎหมายชัดเจน และปรากฏมันเข้ามาทางไหนครับเต็มไปหมดเลยครับ ก็ออกไปนี่ก็ออกกฎหมายใหม่สิรัฐบาลน่ะบอกห้ามนำออกกันแล้วกันนะท่านประธานนะ ก็มันเข้ามาแล้วท่านประธานมันเข้ามาทางไหนก็ไม่รู้ แล้วที่สำคัญที่สุดคือมันมาแพร่เร็วมากครับท่านประธานปล่อยกันไปปล่อยกันไปมีแต่สสสที่ตอนนี้มาโฆษณาพยายามต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าบอกว่าเปิดแอร์ที่บ้านมาปรากฏแอร์นี่มันมีคราบไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเต็มหมดให้รู้ว่าคราบบุหรี่ไฟฟ้าที่อยู่ก็ไปติดอยู่ในปอดด้วย คนก็ไม่เข้าใจ ก็บอกเอาก็ก็ปอดเรากับบูไอไอแอร์มันคนละที่กัน เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้ามันติดแอร์แสดงว่าปอดกูไม่มีมันไปติดที่บนแอร์หมดแล้ว
มันติดเป็นที่ที่
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับในช่วงสุดท้ายนี้อยากจะฝากว่าเรื่องนี้อย่าให้มองเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไป ของปลอมของเถื่อน ของที่ไม่ถูกกฎหมายของที่ไม่ได้คุณภาพของที่หลอกลวงที่เราไม่สามารถควบคุมได้มันคือความเสียหายทั้งสิ้น เราอย่าปล่อยให้ประเทศไทยเราอยู่กันแบบนี้เลยครับ อย่าอยู่กันแบบปลอมๆยอมกันไปวันๆผันเงินใช้เงินได้ก็ผ่านๆไปชีวิตมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันท่านประธานฝากนะครับ ขอให้รัฐบาลได้เอาจริงเอาจังเรื่องนี้จัดการของปลอมจัดการของเถื่อนอย่าให้มันเกลื่อนเมืองเลยครับท่านประธาน
ผมไม่รู้ว่าท่านประธานมีแอบซ่อนไว้อยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ
นี่ไม่
แต่
ไม่คิดจะเอายางพาราไปทำอย่างอื่นบ้างเลย